บ่ายครับขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับในเช้าวันนี้อ่ะเอาบาร์ลงหน่อยนะฮะเช้าวันนี้เขาบอกว่าเป็นผู้จัดนะที่งานวิวาห์ฮือฮากว่าดารา เพราะคาดว่าวันที่ 1 สิงหาคมดาราทั้งช่องจะไปแสดงความยินดีกับจ๋ายศสินี และเปิ้ลที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลนะครับไม่ใช่แค่กล่องนั้นครับมาถึงกล่องต่อไปเรียงลงมาเลยนะครับ
ตายละ
แน่นอนเจ้าสาวอย่างจ๋าต้องเลิศแต่อย่ามองข้ามแม่จิ๋มมยุรฉัตรนะที่ว่าจัดเต็มแบบไม่ยอมน้อยหน้าลูกสาวเหมือนกัน
อืม
ไม่ใช่แค่นั้นมีกล่องต่อไปครับกล่องต่อไปเช้าวันนี้บ่ายวันนี้ไทยรัฐ
ไม่ หมด
แม้แต่บรรดาเพื่อนเจ้าสาวก็
ใส่กรอบเลยนะ
ต่อนะ
สู้ตายกับทุกคน เพราะทั้งกาละแมและนกสิครินนะครับไม่ยอมให้ใครได้เห็นชุดกันจนวันงานโน่นมาที่กล่องแรกกันก่อนดีกว่าดาราทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับถามก่อนนิดนึงว่า คงต้องเยอะมากอะคุณจ๋าใช่ไหมทำยังไงดีถ้าเกิดว่าเข้ามาทั้งประเทศทำยังไงครับเนี่ย
ไม่หรอกค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วช่องสามอ่ะมันคือครอบครัว
อืม อืม
ทีนี้มันก็เป็นเรื่องปกติว่าถ้าคนในครอบครัวแต่งงานทุกคนก็ต้องมาแสดงความยินดีนะคะก็น่าจะมาแหละแต่ก็ไม่รู้เพราะว่าทุกคนก็ยังถ่ายละครอย่างเจนนี่กับพี่ป๋อก็ยังถ่ายละครอยู่สระบุรีไม่รู้จะมาทันหรือเปล่า
ครับ อืม ครับ คุณผู้ชมนี่คือการ์ดเชิญงานแต่งงานต้องขอบอกว่ามี2ใบด้วยกันนะครับ
ก็ ค่ะ
ใบแรกก็คืองานเลี้ยงในช่วงเย็นนะครับน่ารักมากนะน่ารักมากแล้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วคุณจ๋าซ้อนท้ายใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นโลโก้ค่ะ
เพราะว่าต่างคนชอบคือไงคุณเปิ้ลชอบมอเตอร์ไซค์แล้วคุณจ๋าชอบ
ใช่ครับ
ทำอาหาร
ทำอาหาร
ทำอาหารนะครับก็ทำอาหารบนหลังมอเตอร์ไซค์ไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วน
ฮะ
แรงนะ
อันนี้คือการ์ด
งานโบสถ์เชา
ช่วงงานโบสถ์ช่วง้เช้าฮะ
ในช่วงเช้านะครับ นี่หลายๆคนรอคอยช่วงเช้าจะประมาณไหนคุณจ๋า
ก็เป็นงานโบสถ์อะค่ะแต่ว่าเรายกมาไว้ที่ Otters Lounge เพราะจะได้ไม่ต้องย้ายหลายที่ก็เป็นงานโบสถ์มีอาจารย์ธงชัยมาทำพิธีให้ก็เป็นแบบ
อือฮึ ครับ
traditional เลยอะก็เจ้าพ่อคุณพ่อจะได้พาเจ้าสาวเข้ามาแล้วก็ส่งมอบให้กับเจ้าบ่าวอะไรเงี้ยแล้วก็มีการพูดคำปฏิญาณ
ครับ
อือฮึ
อย่างที่รู้กัน
หลายๆคนเขาบอกว่าเทรนด์ในปีนี้เนี่ยเจ้าบ่าวจะร้องไห้พี่เปิ้ลครับ
ก็มีร้องรอบเดียวแต่ว่าไม่น่าคิดว่าไม่น่าแล้วนะวันนั้นก็ร้องไปรอบแต่ว่าช่วงแรกสั้นๆแต่ไม่น่าแล้ว
เทรน
คุณโอ๋คุณนกคุณว่าเจ้าสาวจะร้องไห้ไหมครับ
อ๋อลองแน่ไม่ต้องถามด้วย
เอาแน่นอนค่ะ
คืองานแต่งงานนี่นะใครไม่แต่งไม่รู้ขนาดเรารู้สึก
เออจริง
จริง
ว่าเราตอนที่โอนะโอรู้สึกว่าไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอ้โหพอมันถึงพิธีถึง moment วันนั้นจริงๆร้องทุกคน
ๆใช่
หน้าโอเบะอยู่เงี้ยตลอดทั้งงานเลยอะ
ทั้งตลอด
อย่างเงี้ย
เบรกตลอดเลยเหรอ
ทั้งงานจริงๆแบบ
อยู่เงี้ย
โอ้
โอ้นี่แบบ
รูปถ่ายมาเป็นไง
ร้อง ใช่แล้วสามีทำเซอร์ไพรส์ก็ร้อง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 ไม่
ร้อง
เออ
หยุด
แต่สามีเขาทำเซอร์ไพรส์เธอฉันก็ร้องนะ
เออ เออ
น่ารักมาก
แต่เพื่อนก็ร้อง
ร้องไม่
น่ารัก
ตลอด
หยุดอ่ะ
มากน่ารักมาก
นะ
อ่ะก็คอยดูวันพรุ่งนี้ว่าจะร้องกี่แกลลอนนะครับ
เดี๋ยวรอดู
อืม
มีเรื่องหนึ่งก็คือชื่อเรื่องของชุดแต่งงานนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งได้ข่าวมาว่าบินไม่ใช่ได้ข่าวเรารู้เนี่ยบินไปตัดไกลถึงอเมริกานะครับคือมันเป็นชุดยังไงนะครับจ๋าเดี๋ยวเล่าให้ฟังสิ
เป็นชุด ธรรมดามากแต่ว่าร้านเนี้ยตอนที่เรา
ครับ
แน่ใจเหรอธรรมดา
เรียนอยู่ธรรมดา
แน่ใจเหรอธรรมดา
เรียบ เรียบเรียบเรียบไม่ได้มีอะไรหวือหวา
ครับ
แต่ว่ามันเป็นร้านที่เราตั้งแต่ตอนเราเรียนอ่ะเราขับรถผ่านทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบร้านนี้จังเลยถ้าวันหนึ่งได้แต่งงานจะซื้อชุดแต่งงานจากร้านนี้
ครับ ร้านชื่ออะไรนะครับ
อืม
โมนิกลูลิเย
โม่นิกวิลเลียนะฮะความพิเศษก็คือการตัดหรือว่าการร้อยหรือการเย็บหรือว่า
อืม
เขาเป็นแต่ว่าตอนนี้ถ้าลองมาจากวีระแวงก็โมนิกแล้วล่ะก็คือเขาเป็นเหมือนกับดีไซเนอร์หน้าใหม่ที่มาแบบวิธีการตัดเย็บค่อนข้างแปลกขึ้นมานิดนึง
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในพรุ่งนี้คือคาดว่าวันต่อไปทุกสื่อเขาคงจะมีการโพสต์ภาพชุดเจ้าสาวนะฮะว่าจะสวยอลังการขนาดไหนมาถึงชุดของเพื่อนเจ้าสาวหน่อยดีกว่าครับ
ใช่ จ้ะ
งานที่คุณจ๋าต้องขอบอกว่าได้จัดแจงเตรียมให้แต่ละคนฟรีๆด้วยนะฮะจัดไปเลยใช่ไหมกี่คนนะฮะคุณจ๋า
เช้า7
เช้า7
เย็น10ขึ้นอ่ะ
นี่ใครครับนี่หลังใครคะ
เนี่ย
อืม
เนี่ย
โอ๊ยตายแล้ว
เทพีค่ะเทพี
เทพี
นี่ใครนี่ใคร
เทพีสันติภาพค่ะถ้าถือครบเพออีกอันใช่เลยค่ะ
ใครอ่ะ
นี่คุณกะละแมใช่ไหมฮะ
ใครอ่ะ
กะละแมตายไปเอารูปเขา
จริงเหรอ
กาละ
มาออกนะ
โอ้นี่งานกลางคืนเหรอ
นี่ใครนี่ใครฮะ
กะละแมนี่งาน
อันนี้คุณ
กะละแ
เช้า
กะละแมงานเช้า
ม
อืม
เป็นสีพิงค์หรือเปล่าสี
สีพีโอ๊ย
อุ้ยนี่อะไรอะคะ
นี่ผู้บริหารของวูดดี้ว่าคุณส้มณัชพรนะครับ
นี่อะไรคะ อ๋อเหรอคะ
หัวเด็กเหรอหรือ
ที่ผัวเด็กอะค่ะ
อะไร ที่สาม
หัวเด็กหัวเด็ก
หัวเด็ก
อ๋อนึกว่าผัวเด็กตายแล้วไปเปิดเผยได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่แค่คุณส้มเดี๋ยวรู้สึกจะมีคุณนกศิครินทาน
เซ็กซี่มากเลย
ไหนไหนขอดูชุด
ด้วยใช่ไหม
ธรรมดา
นก
นี
ธรรมดาจริงๆธรรม่ดา
โอ้ยสวยนะ
ไปหามาได้ไงเนี่ยไม่
โอ้โห ตายละ
เออไม่เห็นเลยอ่ะ
เออนั่นน่ะดิ
น่าจะดี
แต่ต้องขอบอกว่าภาพที่หลายๆคนในวงการพูดถึงคือภาพ
เรายังไม่
pre-wedding ก็คือภาพก่อนงานแต่งใช่ไหมครับที่ถ่ายกันได้สวยงามมากเลยเล่าให้
อ๋อ
จริงๆสวยจริง
ฟังสิครับพี่เปิ้ล
ครับ
คอนเซ็ปต์มันคือยังไงนะฮะ
จริงคอนเซ็ปต์ก็เป็นตัวเราเลยครับแต่จริงๆมันมีหลายอารมณ์ของตัวภาพถ่ายนะเพราะว่า พี่ๆที่มาถ่ายก็มีหลายที่
คือเริ่มมันจริงๆแล้วพี่อันเนี้ยมาจากพี่ตู้วอลลุ่มซึ่งขอบคุณมากพี่ตู้ทำให้
ครับ
ใช่ครับขอบคุณพี่มาก
นะคะแต่นอกจากพี่ตู้แล้วเนี่ยก็มีพี่จอร์จธาดากับพี่
สวยทุกอันเลยอ่ะ
พี่เชน
เชนคาเชนของแฮมเบอร์เกอร์
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเราใช้การแต่งงานเนี่ยเป็นข้ออ้างมากกว่าเพื่อที่เราจะได้ทำงานกับคนที่เราอยากทำงานด้วยอันนี้เป็นพี่ประกรณ์อันนี้คือ
อ่า
snap ตอนที่ไปถ่ายวิดีโอ presentation แล้วก็มีพี่ประกรณ์ที่เป็นคนถ่ายเก็บเบื้องหลังของคอนเสิร์ตแกรมมี่ของพี่โน้ตอุดมอะไรเงี้ยเขาก็ไปถ่าย snap ให้
อันนี้ไปถ่ายที่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ที่ผาเดียวดายเขาใหญ่
เขาใหญ่
โอ้ เห็นคอนเซปต์แล้วรู้สึกไงบ้างครับคุณนก
อันนี้พี่คเชนของ
ใช่เนี่ยก็มีเป็น
ฮะ
แฮมเบอร์เกอร์
คุณนกเห็นคอนเซปต์รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โห
ตั้งชื่อคอนเซปต์ใช่ไหม
อยากแต่งบ้างไหม
ก็ ยากสิ หาไม่ได้เลย
เนี่ยน่ารักมากจริงๆคือ
ค่ะ
สวยเนอะ
เขาได
สวยสวยทุกเซต
้เก็บมุมของจ๋าและเปิ้ลที่เราไม่ค่อยได้
ใช่เป็นตัวเราด้วย
ใช่
เห็นเนอะ
เป็นตัวเราด้วย
แล้วพอเราได้ทำงานกับหลายๆคนแต่ละคนเขาก็จะเห็นเราในมุมต่างๆไงแต่รู้สึกว่าแต่งงานครั้งเดียวอ่ะ เราก็อยากเก็
อืม อืม
บมันไว้ให้อยากให้มันแบบ rich ที่สุดอ่ะให้มันแบบอุ่นที่สุดให้มันที่สุดไปเลยทีเดียวจบ
อืม อืม
ตายละ
โอ้โห
แต่สวยจริง
สวยจริง
อยากแต่งอีกรอบเลย
นี่ไงผู้จัดเห็นไหมจัดเต็มไหม
จัดเต็มจริงๆนี่ชอบชุดนี้มากดูสิ
เหมือนแจกันดอกไม้
นี่ยืนบนอะไรนะคุณจ๋ายืนบนอะไรนะ
ก็ดูสิว่าใครอยู่เหนือใคร
นี่ไงใครอยู่เหนือใครล่ะ
เอาเหรอเขาสับกันนะ
เขาผลัดกันเขาผลัด
กัน
นะครับคุณจ๋าและคุณเปิ้ลนะฮะคู่รัก
ร้อน มากร้อนมาก
ที่น่าจับตามอง
แต่ก็
น่าจับตามองมากในปีนี้นะครับก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับคนเก่งๆในวงการหลายคนนะจริงๆไม่ต้องแต่งก็ได้แล้วนะครับเนี่ยนะฮะถ่ายภาพไปแล้วก็จริงๆแล้วจะขอบอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะเหมือนกับจัดมาแล้วนี่ใช่ไหมเมื่อเดือนมิถุนา
คือจริงๆเราก็จากเดือนมิถุนาเราก็แต่งแล้วส่งตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ย จริงๆแล้วก็คือมันมีศาสนาของพี่เปิ้ลที่เราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยใช่ป่ะแล้วก็มีงานเลี้ยงฉลองที่ เรามายืนอยู่ตรงนี้ได้ทุกวันนี้ก็เพราะคนเหล่านี้เราก็ต้องขอบคุณเขา ก็จะได้สมบูรณ์ทุกอย่างจบไม่มีอะไรติดค้างคาใจ เริ่มตื่นเต้นค่ะเริ่มตื่นเต้นตอนแรกบอกว่ามันจะวุ่นวายวุ่นวายแต่วันนี้วันเมื่อคืนนะเริ่มตื่นเต้นละ
เดี๋ยวคืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ย
หลับเพราะเหนื่อย <laughs> ป่วยด้วยอะไรด้วย
พี่เปิ้ลเราตื่นเต้นไหมพรุ่งนี้เป็นพิธีที่เรารอคอยเลยนี่ใช่ไหมพรุ่งนี้เช้า
ใช่ครับก็ตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่ากังวลมากกว่ากังวลความเรียบร้อยความสมบูรณ์ที่เราอยากให้มันเป็นมากกว่า
มันต้องออกมา perfect อยู่แล้วผมมั่นใจมันต้องออกมา perfect อยู่แล้วนะครับสุดท้ายนี่นะฮะในฐานะที่ผมคุณนกและคุณโอนะครับเป็นเพื่อนสนิทของคุณจ๋าอยากให้คุณเปิ้ลแสดงความรักให้เห็นหน่อยได้ไหมเอ่ยคุณโอยังไงดีฮะ
อยู่เพื่อนเหรอฮะ
น่าจะดีนะ
กล่าวเลยหน่อยได้ไหมครับคุณเปิ้ลครับนิดนึง
ครับ ก็ ของตัวเปิ้ลเองอ่ะเปิ้ล ในชีวิตเปิ้ลที่ตลอดมาเนี่ยการที่มีน้องเข้ามาในชีวิตนะฮะถือว่าเป็น
มี sound effect มอเตอร์ไซค์ประกอบเลยนะครับมาคุณเปิ้ล
เป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบณตอนนี้แล้วนะครับถือว่า เรา โชคดีที่มีน้องเข้ามาแล้วเราจะเปิ้ลเองก็จะอยู่ดูแลน้องจนชั่วชีวิตคิดว่า อยู่กันไปจนแก่เฒ่าจนตลอดชีวิตนะฮะให้ความรักตลอดเวลาแล้วก็หมั่นเติมความรักซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆ ครับ
เขาไม่จืดเหมือนลอฟเนาะ
ไม่ แซ่บเวอร์
<laughs>